ครับ วันนี้เราจะมาเปิดซองตุลาการไซเบอร์ครับ นี่แหละครับ
วันนี้เปิดกี่ซองคะน้องโทริ
ซองเหมือนครั้งที่แล้วเลยครับ
โอเค เรามาลุ้นกัน
ครับ
โอเค มาลุ้นกันเลย
ขอปืนเอฟเฟกต์นะครับ
เอสเปกเอสเปกเอสเปก
เอฟเฟกต์อะไรก็ได้นะ
อันนี้มีบัตเตอร์บอลยัง
อย่าง
อย่าง
เอฟเฟกต์อะไรก็ได้นะครับ
คีริน
กินกิริครับ
ทาเนโบ
อาเรโบครับ
อาสนันอ้า
โอ้
ชิเจียรอนอะไรนะ
ยาจี จาจีรอนครับ
เจียรอน
ได้ AR หนึ่งใบแล้ว ได้ AR หนึ่งใบแล้วเออการมาเปิดเป็นซองมันก็สนุกแบบนี้แหละ อ่า ต่อไปเป็นอีกแล้ว
คิรินกิริครับ
เออเหมือนเดิมอีกแล้ว
ไม่เหมือนนะ
เบโลบิก้าแล้วก็
เป็นน้ำเหล็ก
อ่า หนามเหล็กครับ
โอเค ซองต่อไป
ซองต่อไปครับ ขอเอฟเฟกต์นะครับ
หนามเหล็ก ไก่หงายการ์ดห้าใบ ได้อะไรได้อะไร
นะครับ มีแท้งครับ
ชื่อแดง วิธีนี้
วิที่นี่ เกากาเอ็นครับ
เกากาเอ็น
ตอนแรกนึกว่าได้เพิงทะลวง
ความจริงใจของเบล
ตอนแรกนึกว่าได้เพิงทะลวงครับ เห็นเป็นไฟ
โอเค โอเคซองซองซองที่อะไรแล้ว
ซองที่ซองที่สี่ครับ
สาม อ๋อซองที่สี่
มาครับฮาเนโบครับ
ไม่ใช่ยักษ์เกลือ
ดันปันครับ
เงา
เซราโอล่าครับ
นี่อะไร
เกลือครับ
เกลือค่ะ
ซองสุดท้ายก็คือซองวัด
ซองสุดท้าย
วัดใจว่าจะได้เอฟเฟกต์หรือเปล่าครับ
ได้ ตึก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 อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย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 อะไรอ้า
เอฟเฟกต์
เบา
อ้าดีใจ
Yes! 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 Yes!
ๆเบาๆเบาๆ
Yes! Yes! Yes!
เป็นไงอะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งที่ช่องน้องโทริพานั่งรถไฟได้นะครับ
วันนี้เป็นยังไง
เอ่อ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย